ขอดูมือทุกคนหน่อยได้ไหมฮะขอบคุณทุกคนในความร่วมมือครับซ้ายขวาหน้าหลังฮะโอ้โห สุดยอด เป็นภาพที่สวยที่สุดในโลกครับวันนี้ ไปเรื่อยๆยาวไป ยาวไปยังมีใครยังไม่ทำยังมีใครยังไม่ยก พร้อมไหมฮะ one two one two three จะคนสองคนจะใจสองใจจะได้เรียนรู้กันไม่เท่าไรก็คงต้องให้เวลาโอ้ ค่อยๆศึกษากันไป โอ้มันอาจจะมีหลายสิ่งที่เรานั้นต่างจะช่วยมารู้ใจ กันไปทุกอย่างก็คงจะไม่มีทาง ก็อาจมีบางที่ทำใครเสียใจก็อยากจะขอโทษที วันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรให้มากไป ได้ไหมเธอให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็น รสชาติแห่งชีวิต คือว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว กันนิดหน่อยก็พอเข้าใจแต่อย่าให้มันมากไปจะเป็นเรื่องใหญ่เส้นทางความรักอีกไกล ลองได้ไหมฮะดีกันได้ไหมยังไงก็รักเธอก็อยากจะขอโทษที วันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อยากให้เธอนั้นมั่นใจ อย่าคิดอะไรให้มากไป และสัญญาไป มันเป็นรสชาติแห่งความรักคนไหนที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ มันอาจจะหวานจะขมจะทุกข์หรือสุขใจอดทนอีกนิดได้ไหมเพื่อรักวันข้างหน้าให้คิดว่ามันเป็นรสชาติแห่งชีวิตมันต้องไม่ผิดไม่พลาดเป็นธรรมดา ถือว่าพรุ่งนี้มันต้องดีกว่า ค่อยๆปรับตัวปรับใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานคงลงตัว ขอเสียงดังๆหน่อยนะ อยากจะขอโทษที วันนี้ผมเองก็ยังมือใหม่ อย ให้เธอนั้นมั่นใจอย่าคิดอะไรให้มากเกินไปเพราะการให้คิดว่ามัน เป็นได้ที่ไม่เคยรักก็ไม่เข้าใจ อาจจะว่าที่คงจะทุกข์สุดใจจนนิดนิดได้ไหมเพื่อรักกันได้อย่าคิดว่ามันเป็นรสชาติในชีวิตต้องไม่มีเพียงรักธรรมดา เชื่อว่าพรุ่งนี้ก็ต้องดีกว่า แต่ต้องดูใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานก็ลงตัว อาจจะว่ายังคงจะทุกข์สุดใจจนนิดนิดได้ไหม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 เธอ รสชาติชีวิตมันต้องมีเพียงรักธรรมดา เธอว่าพรุ่งนี้ก็ต้องดีกว่า แต่ต้องเติมมันใจกันไปอีกไม่ช้าไม่นานก็ลงตัว Yeah สุดยอดเลยมือไปไหนแล้วมือ โอ้ 4 ปีแล้วยังเหมือนเดิมกันอยู่ไหมเนี่ย4 ปีแล้วยังเหมือนเดิมอยู่ไหม เหมือนเดิมเสียงมันไปไหนหมดแล้ว แต่เมื่อก่อนมันดังกว่านี้นะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจริงทุกคน สุดยอดมากครับผมถือว่าทุกคนคือแฟนตัวจริงของพวกเรานะฮะ4 ปีแล้ว4 ปีแล้ว คนมันเหนื่อยต้องเข้าใจนะ ไม่มีตึกโป๊ะตึกโป๊ะใช่ผมเลยเหรอเนี่ย4 ปีแล้วนะครับทุกคนก็ยังอยู่นะฮะ หลายๆคนวันนี้ฝนตก ฝ่าฝนกันมาฮะรถติดกันมานะฮะ ใครมีบัตรฟรีมีไหมฮะ ไม่มีนะฮะผมถือว่าทุกคนวันนี้มาด้วยใจนะฮะมาด้วยใจนะบัตรเท่าไหร่ไม่เกี่ยงนะฮะ บัตรข้างหน้าสุดนี่เท่าไหร่ฮะ ได้มาฟรีเหรอฮะ อะไรนะ5 ล้านโอ้โห5 ล้านนี่รวมกันซื้อบัตรหนึ่งหรือเปล่าครับ5 ล้านโอ้โหแฟนคลับพี่นัทนะฮะโอ้โหจำหน้าได้นะฮะ มาถึง5 ล้านเลยทีเดียวนะฮะข้างหลังเท่าไหร่ข้างหลัง800มีความภูมิใจมากครับ800เนี่ย แต่ผมเชื่อว่าปกติเขาจะพูดว่าราคาบัตรเนี่ยมันจะมาพร้อมๆกับเสียงนะฮะแต่วันนี้ผมไม่เชื่อบัตร800ยังไงก็เสียงดังสู้5 ล้านได้800ขอเสียงหน่อยได้ไหม แล้วฝั่งนี้ไปไหนอ่ะ อันนี้1,600เหรอ อันนี้มาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย800นี่1,600มันต่างกันครึ่งๆเลยเนี่ย เอางี้เอาง่ายๆเอาชั้นสองขอเสียงหน่อยได้ไหมชั้นสอง สุดยอดชั้นสองมันต้องอย่างนี้ชั้นหนึ่ง5 ล้าน ขี้คุยจริงๆอยากจะรู้นะว่าเสียงจะได้เท่าข้างบนหรือเปล่าเอ้า บัตรล่าสุดขอเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห ไม่ยอมกันนะได้ทีเดียวหรือเปล่าเนี่ย นะฮะเอาให้ได้อย่างนี้นะแต่ต้นจนจบเลยนะสัญญากันแล้วนะ FC วันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวครับทุกคนรออยู่นะฮะวันนี้ผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับ โอ้โห ต้องโหไล่กันเลยเหรอเนี่ย วันนี้เตือนตัวเองกันเลยว่าพี่ทีมงานเขาเขียนว่าต้นช่วงพูดให้พูดสั้นๆย้ำสั้นๆนี่นะฮะ วันนี้ผมก็เลย ตามคำเรียกร้องนะครับของทุกคนนะฮะเพื่อนๆก็รออยู่วันนี้มีอะไรให้ทุกคนได้ดูกันเยอะแยะมากมายนะฮะ ก่อนที่ผมจะไป เฮ้ย นานๆได้เจอกันทีหนึ่ง คนมันคิดถึงนะอยู่ด้วยกันนานๆเนาะ ไปจริงละไปจริงละ ก่อนจะไป ขอเสียงดังๆอีกทีหนึ่งให้กับ น้องพะแพงหน่อยได้ไหมครับ